สวัสดีครับ มาครับมาทานข้าวครับผม เมื่อวานก็ เห็น มีเรื่องเห็นพูดกันเรื่องเรื่องมีคนมา อ่า ก่อเขาเรียกก่อวอดก่อกวนวะนะครับหรือ อิจฉาริษยาหรือยังไงก็เราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนที่ผมไปฟังกันหลายท่านมาผมรู้แล้วว่าน่าจะคนนู้นคนนั้นเดิมนะครับบางทีบางทีก็อาจจะเป็นคนนั้นหรือไม่เป็นก็ก็ก็อยากขออภัยด้วยกันนะครับแต่ผมมั่นใจว่า ในลักษณะลักษณะแบบนี้แบบเอาไอ้ โปรไฟล์คนอื่นแล้วไปตั้งชื่อเขาแล้วก็มาแล้วก็มา โยนความผิดให้เขาเนี่ยผมว่ามันก็ดูไม่ดีนะ นะครับแม้แต่ตัวผมเองแท้ๆเนี่ย ผมก็ยังโดนดาผมก็ยังโดนดราม่าทุกคนว่าผมโดนดราม่าจากผมโดนดราม่าจากหมาจากหมักหมอลำนะครับอ่า ท่านอาจจะคงรู้นะครับอาจจะเข้าใจว่าเออทำไมผมพูดถึงเรื่องหมอลำนะครับเพราะว่าผมก็อยู่เชียร์หมอลำไงแต่คนที่เขาเชียร์เนี่ยเขาไม่ เขาว่าเนี่ยเนี่ยไปลืมอะไรแหละ ไปมากับเขาแล้วก็ทิ้งเขาประมาณนั้นนะครับคือไม่เชียร์ต่อประมาณนั้นเขาก็เลยมันเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจนะครับก็มาตามรังควานแบบที่ถ้าเห็นผมเขาก็จะซ่อนนะครับเขาจะซ่อนเขาจะบล็อกนะครับ อ่ะ เอ่ออย่างไปช่องน้องๆไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับอ่าช่องน้องเขาก็มีหลายช่องอยู่นะครับ เขาก็จะมีกลุ่มนั่นน่ะมาเหมือนกันคนที่เชียร์หมอลำมาด้วยกับผมนี่แหละ อ่าเขาเห็นผมเขาก็กระซ่อนนะครับอ่าเขาก็ซ่อนเขาจะมาให้ผม อ่าเข้าไปในสารระบบหรือบางทีก็จะมีแบบไอ้ คนที่ชอบคนที่จะเจียบเอาไปยังจังในโลกโซเชียลเนาะเจียบอาจจะเห็นผมไปเม้นบ่อยๆเม้นแบบอะไรล่ะลักษณะแบบ สอนหรือเตือนหรือหรืออะไรแซวๆเล่นประมาณนั้นนะครับแต่จริงก็ไม่ได้จริงจังหรอกกับเด็กๆเพราะมันโลกโซเชียลเราก็ไปจริงจังกับเขามาแค่โลกมัญญานะครับเขาก็หมั่นไส้เขาก็ซ่อนไป อ่าบางทีเจ้าของช่องก็ กลับไปหลง ที่เขาชมยกยอว่าตัวเองหน้าตาดีสวยนะครับไป เลยกลายไปให้ใส่ไปแกเขานะครับแล้วก็บางทีอาจจะล้างไปแกนะครับล้างไปแกแล้วก็ พอเห็นผมเข้าไปแล้วเขาก็ซ่อนผมทันทีนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับใครจะซ่อนใครยังไงก็แล้วแต่สิทธิไอ้เจ้าของช่องนะครับก็เลยเตือนแล้วบอกว่า ถ้าผมเข้าไปอย่างน้อยก็ ใส่ไปให้สักนิดยังดีนะครับแต่ว่าจะไม่จะไม่ถ้าไปได้ไม่แต่เพราะว่ารู้ว่ามันจะมากครับ ยิ่ง ช่องทางฝั่งซ้ายนี่นะครับมันมันจะมีดราม่าอยู่นะครับแต่ไม่ไม่ได้ไม่แต่ของของไทยก็ก็มีครับบางช่องผมยังโดนบล็อกทุกวันนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า คนมันเป็นหมื่นสองหมื่นล้านนะครับ มันก็ต้อง คิดว่ามันก็คงมีไม่กี่ท่านหรอกที่ที่คิดที่คิด แบบอกุศลใจแคบนะครับ จะบังบังคับไว้ให้เราชอบบังคับให้เราเนี่ยมันให้เราเชียร์ให้เราเออต้อง เจาะจงให้แต่คนที่มันไม่ใช่นะโลกนี้มัน มันโลก อ่ามันไม่ใช่ ที่อยู่เฉพาะ แค่นี้นะครับมันกว้างนะครับเปิดใจนะครับเปิดใจนะจะจะมองในสิ่งที่มัน คุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบแล้วจะแล้ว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 ให้เขาชอบกับคุณเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับหรือว่าคุณชอบแต่ผมแต่ว่าเจ้าอีกคนหนึ่งแต่ไม่ชอบแบบคุณมันไม่ใช่นะถ้างั้นก็คงจะมี ได้ผัวได้เมียคนละกันแล้วประมาณนั้นนะครับก็ถ้ามันที่มันไม่ชอบท่านก็ก็ก็ผ่านไปหรือไม่ใส่ใจท่านก็มีความสุขอย่างผมลงไอ้หัวข้อบ่อยนะเรื่องนี้นะครับนะ เอาใจใส่ไม่ใส่ใจกับเราครับสิ่งที่คิดว่าดีแล้วก็เก็บไว้ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือมันไม่เหมาะสมท่านก็ทิ้งไปนะครับส่วนคนที่เอาสิ่งที่มันคิดว่าตัวเองคือเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับ ชีวิตเราการดำเนินชีวิตของเรานะครับผมนะ ในส่วนของผมผมก็ไม่ได้ว่าผม คนดีที่ไหนนะครับผมก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตอันไอ้ ล้มลุกคลุกคลานนะครับกินดินกินทรายมาเช่นเดียวกันนะครับนะ จนมาทั้งถึงทุกวันนี้ผมก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ครับไม่ได้ไป อ่า มีดีมีอะไรกับเหมือนกับไม่ต่างกับคนอื่นเลยนะครับนะแล้วก็อยู่ยังไงแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับเราไม่ได้เป็นคนเกิดมา บนกองกองกองทองที่ไหนครับพ่อแม่ก็ไม่มีเราก็มาเริ่มต้นนับจากศูนย์นะครับนะ เราจะไป อ่า ย้อนมัวแต่ไปพูดที่เรื่องเก่าๆไม่เอาคนนี้แล้วแหมมันไส้มันเห็นหน้ามันซ่อนมันเลยดิอย่างนี้นะ บางทีก็เออ ก็รู้ๆว่าโลกมารยานะครับบางทีก็คนคนคนที่เขาคนที่จะไปทำทำเขาหรือว่าไปลบเขาไปเขาเขาซ่อนเขาเขาควงคำเนี่ยก็อย่าไปทำนะครับอย่าไปแอบอ้างอ่ะคนที่ว่าคุณเก่งคุณมีความสามารถอ่ะ คุณทำไปเลยก็ ทำช่องขึ้นมาแล้วกันโดยจะเปิดเปิดหน้าไม่เปิดหน้าก็ได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเปิดหน้าเท่าไหร่นะครับน่าจะโผล่ทีบางทีก็ไม่เปิดด้วยซ้ำนะครับมันก็มันก็เรื่องกับมันที่เขามาดูเขาไม่ได้มาดูหน้าตานะครับแต่ถามก็ถามว่ามีไหมก็มีส่วนนะแต่ว่าแต่ที่เขามาดูกันนะนะเรื่องการการทำช่องเนี่ย ก็คือคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ไหนที่น่าสนใจเขาก็ทำไปนะครับเขาจะมาดูตรงนั้นนะครับอ่าอ่าท่านที่มีคอนเทนต์ดีก็ทำนะครับมันต้องไป ไอ้ห่วงเรื่องคนจะมาดูไม่มาดูมันก็มีร้อยคนมันก็ต้องดูไอ้มั่งแหละครับแต่ไม่ให้ไอ้มัวแต่จะให้คนกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเนี่ยนะครับเนี่ยที่มีเนี่ย ที่มามาทักทายกันก็น่าจะมีรู้จักกันประมาณร้อยเนี่ยนะครับดูดูแล้วที่เห็นทักกันไปทักกันมาอยู่เนี่ยนะครับเท่าที่ที่ผมสังเกตนะก็น่าจะมานั้นนะครับที่เก่าๆไม่เก่ามั่งแต่ถามว่า <coughs> ผู้ติดตามก็ทั่วๆไปก็เยอะแยะนะครับเขาไม่ได้มาเปิดตัวเขาไม่ได้มาบางทีเขาก็มันเม้นเขาก็มาดูคลิปไม่แต่เขาไม่เม้นบางทีก็เม้นทุกวันนี้เม้นก็เม้นไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับ เม้นมั่งไม่เม้นมั่งดังนั้นก็ ขึ้นอยู่กับของแต่ละท่านของแต่ละบุคคล อย่างน้อยๆเราก็น่าจะเข้าใจในในความรู้สึกนะครับว่า เออ ไอ ช่องไหนที่ท่านไม่ชอบนะครับช่องไหนที่ท่านไม่ชอบหรือหรือมันไม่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 ทำพูดไปเม้นไปแล้วหรือมองไปแล้วไม่ถูกใจท่านก็เลื่อนผ่านไปท่านก็ไม่อย่าไปใส่ใจก็นั่นเองครับ อย่าไป อย่าไปทำร้ายเขาเลยนะครับ มันไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไรมากมายที่คุณทำนะมันเป็นการเป็นสร้างความวุ่นวายให้เขาเฉยๆนะครับ น้องๆที่เกิดดราม่านะเขาก็ไม่ได้ มียอดอะไรซับซึบอะไรเยอะมากมายอะไรก็แค่หลักพันนั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากมาย สร้างมาเพื่อสนุกสนานมั่งส่วนไปได้ก็ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ว่าคลิปมันจะปังไม่ปังนะครับแต่ส่วนใหญ่พวกเราก็มีหลักนี้นะหลักพันพันต้นนะครับหลักหมื่นนิดหน่อยนั่นเอง ถ้ามัน บ้านใหญ่ๆก็ปล่อยเขาไปครับตรงนั้นเขาก็มีคอนเทนต์เขาเราก็ดูผมก็ดูช่องใหญ่ๆผมก็ดูผมผมไม่ดูนะแต่ช่องเล็กๆมาผมก็ดูแต่พอช่องเล็กผมก็ช่วยไปช่วยดันที่ผ่านไม่ผ่านบ้างแต่ว่า หลังๆมาเนี่ยผมจะไปดู จะไปช่วยบ้านที่ที่ยังไม่ผ่านเป็นหลักนะครับส่วนบ้านที่ผ่านแล้วก็อาจจะไปบ้างนะครับอาจจะไปดูหลังบ้านให้นะฮะหรืออาจจะไม่มีเวลาเลยพูดง่ายไม่ได้ไม่ได้แก้ต่างไม่ได้แก้ตัวว่าเราก็ต้องไปตรงนั้นนี่นะครับหลายอย่างแหละนะครับแต่ว่าถ้ามีก็เห็นไปไม่ไม่ไปมีมั่งแต่ว่าไปเพื่อที่ ผ่านแล้วหายหายไปเลยหายจากโลกโซเชียลไปแบบแบบแหมไปอยู่แต่ของตัวเองบางทีก็บอกว่าเออทำช่องผ่านแล้วนะครับก็จะไม่ก็จะไม่ขึ้นลงขึ้นไลฟ์บ่อยนะ อ่าคนที่ผ่านแล้วทุกวันนี้ก็ยังก็ยังขึ้นไลฟ์อยู่ครับเช้ากลางวันเย็นบางทีสามสี่ครั้งก็มีนะครับตอนแรกตอนยังหาชั่วโมงบอกว่า ไม่ขึ้นดีกว่านะครับแต่ตรงนี้เป็นยังไงครับโอ้ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาแต่อย่างน้อยก็อย่าลืมว่า ทุกคนที่มาด้วยกันก็กลับกลับไปทักทายเขาบ้างแล้วยังดีนะครับในส่วนของผมก็ ก็แล้วแต่นะครับอยากมาไม่มาเลยไม่มาก็อันนั้นเป็นสิทธิของท่านผมก็ไม่ห้ามเพราะว่าแม้แต่ผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปเลยนะครับแต่ในท่าที่ ผมก็เป็นสายแว่นแล้วก็สายแว่นสายดังกับพี่ช่วยๆกันมาหลายๆหลายท่านนั่นแหละนะทุกคนน่าจะรู้นะครับ แต่ก่อนผมก็โยนให้ไอพี่ๆคนนั้นคนนี้มั่งเอาประจำนะแต่ทุกวันนี้ผมเริ่มจะ ไม่ค่อยจะโยนเท่าไหร่แล้วครับก็จะมานานโผล่ทีนะครับ ไงก็คงเข้าใจในในส่วนที่ เออว่าทำไมนะครับ อ่า ก็ ก็ฝากไว้นะครับอย่าไปอะไรมากมายกับ กับไป สิ่งที่มันเกิดนะก็ปล่อยวางนะครับ ท่าน ท่านเห็นคนเข้ามาท่านว่าใครไม่รู้ก็ใส่ให้บางเดียวให้ไปแก้ไปแก้ไม่ใช่บางทีก็ต้องดูต้องเลือกต้องเลือกคนด้วยแต่คนที่มาก็ต้องมองด้วยนะครับว่าที่ใส่ไปแก้ไปนะท่านจะอยู่กับเขาไหมหรือว่าท่านมาในลักษณะแบบไหนงั้นก็ต้อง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 คิดด้วยครับที่เขาที่เขาใส่ไปแก้ให้ท่านนะ คือเขาเชื่อใจท่านนะเขาจึงใส่นะครับแต่ บางท่านก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรอย่าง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 ผมเนี่ยไปก็ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าไม่ใส่เนี่ยผมจะอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามันมันเป็นไงล่ะ ถ้าอยู่ไปนานๆพวกก็จะโดนอย่างที่ผมโดนมาแหละไอ้ช่องสาวๆเนี่ยจะโดนประจำนะครับก็เลยไม่อยากจะไปอยู่นานสักขนาดนั้นนะก็จะเอาอีกบ้านไอ้ที่เขาไม่รู้จักนะครับ ที่ไม่รู้จักผมก็เข้าเข้าไปใหม่แล้วก็จะไป ดูไป ฟังไว้ให้นะครับทั้งวันนะก็จะไปดูแบบเงียบๆโดยที่เขาพากันเรียกว่าลมบนนั่นแหละครับก็จะมีผมอยู่ในนั้นแต่ แต่ในเป็นช่องที่ หาชั่วโมงนะครับแต่ช่องที่ผ่านไปแล้วก็ ก็จะไปดู ด่านให้ครับไปดูด่านให้พอดูด่านให้ส่งก็จะฟังหน่อยนึงแล้วก็ออกนะครับ ในเวลาที่ผมทำงานนะแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นหรือ เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะก็จะดูให้นานหน่อยนะครับแต่บอกตัววันเน้นนะครับผมเน้นไปบ้านที่ยังไม่ผ่านนะครับเป็นหลักนะครับ หลายคนอาจจะเออหายไปไหนคนนี้บางทีก็ผมไม่เคยไปประจำประจำผมหายไปเนี่ยไม่ใช่นะครับผมจะไปดูทางบ้านหรือ บางทีก็ ไม่มีเวลาไปถึงนะแต่ก็จะวนเวียนไปอยู่อย่างเงี้ยครับเราไม่ไปเราไม่ หนีหายตายจากกันง่ายหรอกครับแต่เราที่เรายังอยู่ยังอยู่ในโลกโซเชียลยัง มี บ้านมีช่องกันอยู่นะครับนอกจากจะเลิกลากันไปนะครับยังไงก็สิ่งที่ทำได้ก็คือกำลังใจให้กันและกันครับผิดเล็กผิดน้อยพูดจาไอ้ไม่ดีหรืออะไรไม่ควรที่ทำให้ท่านไม่ขัดใจหรือไม่สบายใจก็ ก็อภัยให้ซึ่งกันและกันครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับขอให้คลิปปังๆขอให้มีความสุขนะครับผมอย่างน้อยเราก็ ขอบคุณนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาเจอกันครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตยกมือนะครับ กล่าวคำว่านะครับ ยกมืองามๆและกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่เข้ามาเวียนเวียนนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ